ดีค่ะ วันนี้ต้นโอ๊คพามาไหนคะ
บางแสนครับ
ดูนะคะพี่ต้นโอ๊คกำลังกินข้าวก่อนลงทะเลนะคะ วันนี้ต้นโอ๊คเลี้ยงใช่ไหม กลับไปแค่กระปุกจ่ายเลยนะ
จิ๊บแหละ
กินอะไรอันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวผัด
อร่อยไหม
มันใช้ได้ แล้วเรามาชิมอันนี้ต่อเลย
ต้มยำอร่อยไหมคะเฮียโด
รสชาติปากกลาง
รสชาติปานกลางนะคะ
ปากกลางนะ
รสชาติคนไทย
อันนี้อะไรนะ
พอคนปากกลางเขาเน้นเปรี้ยว
ผัด ผัดกะหรี่ปะไอรวมทะเล
มันยังไงไม่รู้อ่ะ ชิมดู แซ่บสุดกับข้าวผัดโอ่งนี่แล้วกับส้มตำนี่
อร่อยอยู่
ที่เบียร์มัน
คือใช่ไหม
เรื่องเบียร์นี้เพิ่นกล้าจกเด้
โอ้ยกับเขาหันย่ายกับโจกเขามาส่งเทละอันได้กับโจกเขาบอกให้เส้นดิ
ค่าน้ำมันได้คือบ่จกก่อน
นั่นแม่งเห็นได้
แม่ ค่ากับเขาววังหันเขาเอาน้ำเอเบิดเลย แม่จ่ายยัง
ได้นี่เขาแม่ใจก็มี
อันนี้นี่บ่แซ่บ
แม่ใจสู้ๆ
โอ้
อันนี้เขายางมาซื้อมาขายมันบ่
ยฝากมาเถอะเจ๊
พวกยางมาขายนั่นบ่แซ่บ
แก้มแดงเป็นเบิ่น
เขาต้องไปยางซื้อเอา
ให้ไปหับอยู่บ่สิให้ไปหับอยู่บ่
ป้าดพกมานำในสปายนั่น
คือเสียง
ให้ไปนั่งก็คือสิได้เอากลวยไปตั้งจองที่จอดรถนั่นล่ะคือ
โอ้บ่ ยางไม่เข้าห้องน้ำ บอก80 บาทแม่งเปิดประตู เอารถรับรถเขา แม่งนี่ ขนาดจอดนั่นจบแล้ว
มาแล้วค่ะพี่น้องมาจวดๆแล้วค่ะวันหยุดนะคะ
มันเพิ่งเปิดเลยนะป๋า
วันนี้วันหยุดแรงงานนะคะ
มองได้นะดู
คนก็จะเยอะหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น
เรียกมังพวกรถเข็นถามเขาเบิ่ง
เด้อ
ต้นโอ๊กว่าต้นโอ๊กจะไปซื้อลูกบอลนะคะ เจอราคาลูกบอลไปโอ๊กไม่กล้าเล่นเลย
มองรถเข็นมองรถเข็นกันบ่มีมองรถเข็นก็มองห้องน้ำ
บอลย่างนะแม่ทุกคน20 บาทอ่ะ เขาขาย120
<laughs> อีโอ๊กจมนะคะอีโอ๊กบ่เคยเจอของราคาแพง
มึงก็ กินถาเจจนเขากันเบิดเลยสิ
บ่คันบ่มีก็คือต้องไปซื้อหม้องห้องน้ำ
ได้เอาน้ำเติมรถเมีย
ของไผบ่หูเด้อ มันนี่
มาแล้วจ้าพี่น้อง
จิ้มกับส้มตำ
วันหยุดนะคะ เรามาเที่ยวพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศสวยๆไปฝากทุกคนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้ยไปสั่งเขาจะมาแพงย่างไปซื้อสื่อนั่น
ขอบคุณค่ะ เจอกัน EP ต่อไปเลยนะคะ ในการเที่ยวบางแสนนะคะ ทุกคน วันนี้อีโอกินอย่างเดียวค่ะ จวดอย่างเดียวค่ะ